วันนี้พี่เต่านะครับ นี่พี่เต่าจากงานเอิ้นมาแล่น อยู่กับเนสตาจ้า อุ้ยตกใจเมิดลูกสาว สวัสดีจ้า ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับ ว้าย เฮ้ย ตื่นมาก็เล่นล่ะครับ บ่มีหยังหลาย สำหรับเนต้า เมื่อคืนก็นอนดึกเล็กน้อยครับ แม่นบ่จ๊ะ ว้า สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยแล้ว สวัสดีจ้า ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ใส่จั่งใดตบมือแปะแปะ เอาหาหยังเนาะบาดนี้นะ อ๋อ เป็ดน้อย เอา เป็ดของพี่โบตอนนี้ถ่านหมดครับ เนต้าก็เลยเล่นพี่เต่าไปด้วย โอ้ย หาว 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 โอ้ยเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ